บ่ายวันหนึ่งก่อนที่จะเลิกงาน เปรมได้รับโทรศัพท์จากภรรยาเพื่อขอความช่วยเหลือ เขารีบมุ่งกลับไปที่บ้าน โดยไม่ทันขออนุญาตเจ้านายสักคำ บ้านของเขาอยู่ไม่ไกลนัก 15 นาทีโดยการวิ่งเขาจึงกลับไปถึงบ้าน เขาร้องเรียกภรรยาตะโกนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเจ้าหลอนกำลังนั่งตัวสั่นมองแมลงสาบบนโต๊ะอาหารอยู่ เขารู้ว่าเธอกลัวแมลง แต่ไม่คิดว่าจะทำตัวน่ารำคาญได้ขนาดนี้ เขาต่อว่าเธอไปยกใหญ่ก่อนจะรีบย้อนกลับไปทำงาน เธอที่กำลังพูดอะไรไม่ออก ได้แต่นั่งตัวแข็งอยู่แบบนั้น แทนที่เขาจะถามสักคำว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือทำไมแมลงสาบถึงเข้ามาได้ ทั้งๆที่เพิ่งฉีดยาไปเมื่อวันก่อน หรือเขาอาจจะแค่ถามสักคำว่าลูกของเขาหายไปไหนในวันเสาร์แบบนี้